ต้องตอบว่าคำใบ้นั้นคืออะไร เรามีเวลาให้ 2 นาทีเท่านั้น ใครทำได้เยอะที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะไป และแน่นอนครับผู้ชนะเซลฟี่อีกหนึ่งคนละหนึ่งรูปนะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวทีมแรกจะเป็นคนเล่นก่อนนะครับ ทีมที่2ครับขยับไปทางมุมได้เลยครับคนแรกเชิญครับใครเป็นคนรับใครเป็นคนใบ้คนแรกเลยใครดี โอเคคนแรกนะครับคนแรกอยู่ตรงนี้ครับ คนที่2ครับ ยูซอนยูซอนคนที่4คนที่2ครับ คนที่3ครับ โอเคเดี๋ยวพี่ใบ้ให้ยูชอนเนาะสู้ๆนะพี่นะไม่ผมไม่เล่นครับผมแพ้แล้วเมื่อกี้ โอเคเราจะไม่ใช้มือสะกิดนะครับเราจะใช้ดอกทานตะวันเป็นตัวสะกิดนะครับ ก้าวไปข้างหน้าแตะได้นะครับทุกคนครับเราต้องยืนเบี่ยงไปทางนี้สักนิดหนึ่ง45 องศานะครับเบี่ยงไปทาง45 องศา โอเค45 องศานิดนึงนะครับโอเค โอเคพร้อมนะครับ2 นาทีคนแรกครับ โอเค นี่คือคำใบ้นะครับเตรียมตัวนะฮะ โทรศัพท์ใหม่ไม่ค่อยชินครับผม เดี๋ยว ท่าทางอย่างเดียวห้ามพูดครับท่าทางอย่างเดียวห้ามพูดนะครับเตรียมตัว พร้อมนะครับ ฮาน่า ทู เซต เร็วครับ เร็วครับเร็วครับ เร็วครับ เร็วครับเร็วครับ อะไรครับ
Ice cream?
ไอ้ที่ หันไปครับหันไปครับ ทำไมเหวี่ยงแรงจังวะ เออ
Golf.
No
Tennis?
No
หมดอีกครั้งหนึ่งเออ เออ
ผ่านไหม pass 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 ไหม
Serve?
No
Pass, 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 pass.
pass pass ก็ทำแล้วครับ แชมป์โลกก็ได้จริง
Swim.
Swim ต่อครับ ไปครับ ไปครับ
Monkey.
No
Huh? Gorilla.
ใกล้ก่อนนี่ได้ถูกต้องครับ ผ่านครับ ไปเลยไปเลยยิงยิง เอาสกิดกัน
Spider-Man.
ห้ามแล้วห้ามแล้วห้ามแล้ว
No, what was it? Spider-Man.
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
Mike.
โอเคไมโครโฟนถูกต้องหมดเวลาโอ้ยเฮ้ย
จบ
จบ
โอเคครับ
เหนื่อยไหมครับ
What was the 두 번째 거 아까 그 뭐였어요? 이거?
Baseball baseball
Baseball?
baseball
Baseball.
because คนแรกครับคนแรกมาถูกเลยคนแรกมาดูเลยโอเคได้ไป
ใช่ใช่
ทั้งหมดกี่คำครับกี่คำครับนับหน่อยฮะเมื่อกี้สักครู่นี้กี่คำนะครับ
That was good.
ครับเดี๋ยวค่อย replay ที่หลังแล้วกันนะครับทีมที่สองครับ
โอเคทีมที่สองเชิญครับทำไมผมเหนื่อยนะครับแบบจังทีมที่สองเชิญครับ